เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 9 มิถุนายน วันนี้เรามากันที่ข่าวด่วนล่าสุดในช่วงค่ำที่ผ่านมาหมาดๆเลยนะครับกับเรื่องกุนซือของทีมที่เป็นทางคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังของบิลสื่อดังของเยอรมันและก็สายข่าวของบาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการนัดพบกับโทมัส ตูเคิลและก็รวมไปถึงตัวแทนของเขาครับเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งการเจรจาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีกันทั้งสองฝ่ายโดยในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ขอให้โทมัส ตูเคิลลองอธิบายถึงแนวทางที่เขาจะนำเข้ามาใช้กับทีมชุดนี้ครับรวมไปถึงแนวทางการที่เขาจะนำมาแก้ไขปัญหาฟอร์มการเล่นของเหล่าซูเปอร์สตาร์ในทีมหลายๆคนที่ฟอร์มการเล่นตกลงไปในซีซั่นที่ผ่านมาอย่างเช่นในรายของมาคัส แรชฟอร์ดครับและก็รวมไปถึงเมสัน เมาท์ที่มาพร้อมกับอาการบาดเจ็บแทบจะตลอดทั้งซีซั่นนอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นก็ยังขอฟังแนวทางของกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ครับกับการแก้ไขปัญหาเรื่องเจดอนซันโชที่ดันกลับไปเรียกฟอร์มเก่งตอนย้ายไปเล่นกับดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวอีกครั้งทั้งที่ตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามากว่า 3 ปีกลับไม่สามารถงัดฟอร์มให้ดีออกมาได้มากนักซึ่งคำตอบของโทมัส ตูเคิลที่อธิบายถึงแผนการของเขาในแต่ละคำถามสำคัญที่ เอดีออส ระบุไปนั้นค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราอย่างมากด้วยครับทั้งนี้กับรายงานดังกล่าวของคริสเตียนฟอกในครั้งนี้นะครับก็สอดคล้องกับรายงานจากทางฟาบิโซ โรมาโน่ก่อนหน้าที่ตัวเขานะได้ออกมาบอกว่าแหล่งข่าวของเขาที่เยอรมนียืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นัดพบกับโทมัส ตูเคิลไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับเพื่อเจรจาถึงแผนงานและก็รายละเอียดต่างๆซึ่งก็ถือว่าตรงกันด้วยแถมก็ยังเป็นนักข่าว tier สูงทั้งคู่ด้วยนะครับที่ออกมาเล่นข่าวนี้ดังนั้นจึงน่าสนใจมากครับและมีโอกาสเป็นไปได้ว่าตอนนี้ขั้นตอนต่างๆในการพิจารณาเรื่องกุนซือของทีมอาจจะใกล้ได้ข้อสรุปเต็มแก่แล้วด้วยทั้งนี้ทุกคนเลยครับคิดว่าหากเป็นโทมัส ตูเคิลที่จะรับบทกุนซือของทีมคนต่อไปหรือว่าเป็นเอริค เทนฮากอยู่ต่อเหมือนเดิมแบบไหนจะดีกว่ากันครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเนาะ ไปต่อกันที่เรื่องราวของเจอราร์ด เบรนเวทกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันกันนะครับที่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายการเสริมทัพของปีศาจแดงเราที่กำลังมีข่าวร่วมกับทีมอย่างหนักหลังก็เพิ่งจะมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นอาจจะปิดดีลกองหลังรายนี้มาร่วมทีมได้ในราคาที่ไม่น่าจะเกินหลัก 40-50 ล้านปอนด์จากที่เอเวอร์ตันตั้งไว้สูงถึง 75 ล้านปอนด์ในช่วงก่อนหน้าครับ ทั้งนี้กับอัปเดตล่าสุดจากทางเอเครมโคนูนักข่าวชื่อดังด้านตลาดนักเตะนั้นก็ได้ออกมาระบุอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความมั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งวัย 21 ปีรายนี้ของทีมทอฟฟี่ได้ก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้อย่างแน่นอนครับหลังจากที่เอเวอร์ตันก็หลังชนฝาเต็มแก่เรื่องปัญหาการเงินภายในทีมที่ก็ต้องรีบแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ 30 นี้เช่นกันครับ ไปต่อกันที่ดีลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะโผล่เข้ามาในตลาดนักเตะรอบนี้กับทีมนะครับกับข่าวลือร่วมกับยูซุฟเอนเนสลีกองหน้าตัวเก่งวัย27 ปีของสโมสรเซบีย่าทีมจากสเปน ซึ่งตัวนักเตะเองนะครับก็เคยมีข่าวลือร่วมกับทีมปีศาจแดงของเราอย่างหนักครั้งหนึ่งสมัยที่โอเล่กุนนาโซชายังคุมทีมอยู่และกับรายงานรอบนี้ครับก็มาจากทางโหมกระแสของทางแม็กซิโมเดลาครุสนักข่าวสายเซบีย่าที่ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมกลับมาล่าตัวยูซุฟเอนเนสลีอีกครั้งในตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ครับโดยที่นักเตะเนี่ยจะมีค่าตัวที่ประมาณ 15-20 ล้านยูโรหรือราวๆ 12-15 ล้านปอนด์เท่านั้นด้วย นอกจากนี้นักข่าวรายดังกล่าวนะครับก็ยังมีการระบุเสริมอีกว่าบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นเหมือนจะให้ไฟเขียวทีมเจรจาซื้อขายเข้าไปลุยกับดีลนี้แล้วด้วยครับเพราะนี่ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของสโมสรกับการนำเข้ากองหน้าประสบการณ์ที่จะเข้ามาช่วยรัสมุสฮอยลุนในซีซั่นหน้านั่นเองทั้งนี้กับผลงานของยูซุฟเอนเนสลีกองหน้าวัย27 ปีเจ้าของความสูงกว่า 192 เซนติเมตรของเซบีย่านะครับกับผลงานในปีก่อนนั้นก็จัดว่าใช้ได้เลยล่ะด้วยการลงสนามไปกว่า 41 เกมในทุกรายการครับทำไป 20 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกัน เราไปต่อกันที่ดีลของเจ้าเนเบสกองกลางดาวรุ่งจากเบนฟิก้ากันนะครับที่เมื่อวานนี้ก็มีรายงานออกมาแล้วว่าฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ไปให้ทีมเหยี่ยวลิสบอนพิจารณาอีกครั้งครับหลังเคยยื่นไปแล้วรอบหนึ่งจำนวน 51 ล้านปอนด์แต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาซึ่งจากความคืบหน้าล่าสุดนะครับทีมทอล์กสื่ออังกฤษก็ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นได้เตรียมข้อเสนอรอบใหม่นี้แล้วครับจำนวน 75 ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก 10 ล้านยูโรรวมแล้วก็เป็นเงินกว่า 85 ล้านยูโรยื่นไปให้ทางเบนฟิก้าพิจารณาในรอบนี้ครับถึงแม้ยอดทีมจากโปรตุเกสจะออกมายืนยันไปแล้วจากการยื่นข้อเสนอรอบก่อนของทีมว่าต้องการค่าตัวของกองกลางรายนี้ไม่ต่ำกว่า 125 ล้านยูโรหรือราวๆ 100 ล้านปอนด์ก็ตามครับไปต่อกันที่ดีลของโซฟิยานอัมราบัตกองกลางชาวโมร็อกโกของทีมเรากันบ้างนะครับที่กลับมาเรียกฟอร์มเก่งกับปีศาจแดงเราได้ทันในช่วงท้ายซีซั่นจนแฟนบอลหลายคนออกมาส่งเสียงให้สโมสรควรจะซื้อเก็บไว้ถาวรเลยโดยรายงานล่าสุดจากทางไทรอนมาเชลนักข่าวของ Manchester Evening News นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่า Manchester United กำลังพิจารณาการซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตมาร่วมทีมแบบถาวรแล้วโดยเรื่องนี้ครับอยู่ในการประชุมเมื่อสัปดาห์ก่อนของทีมไปแล้วเช่นกันทว่าทุกอย่างนั้นก็ยังคงต้องรอให้อนาคตของเอริค เทนฮากมีความชัดเจนเสียก่อนนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมปีศาจแดงเรานะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องปัญหาการบาดเจ็บของเจ้าตัวที่ทำให้พลาดลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราไปหลายเกมในซีซั่นก่อนโดยชอครับได้ออกมายอมรับว่าปัญหาเหล่านี้ตัวเขาเองก็เป็นคนผิดเอริค เทนฮากกุนซือก็มีส่วนผิดที่รีบใช้งานเขาเร็วเกินไปและที่สำคัญทีมแพทย์ของสโมสรก็มีส่วนสำคัญกับการพิจารณาอาการบาดเจ็บของเขาที่ไม่ละเอียดพอจนทำให้อาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงของเขานั้นกำเริบขึ้นมาอย่างหนักทั้งที่มันสามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเองครับโดยกับเรื่องนี้ลุคชอได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกมีอาการบางอย่างและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งในเกมกับแอสตันวิลล่าซึ่งส่วนตัวผมนะคิดว่ามันเป็นความผิดของทุกคนนะส่วนหนึ่งมาจากตัวผมเองด้วยและส่วนหนึ่งก็มาจากทีมแพทย์ผมคิดว่าทุกคนน่ะคงยอมรับกับเรื่องนี้ได้ผลสแกนที่ออกมาบอกว่าผมไม่มีอาการอะไรมากนักแต่ผมก็ไม่ได้ฝึกซ้อมตลอดสัปดาห์จากนั้นผมถึงได้ลงฝึกซ้อมในวันก่อนแข่งกับลูตัน กับเรื่องลักษณะนี้แล้วหากว่าผู้จัดการทีมอยากให้ผมลงสนามผมก็จะไม่มีวันปฏิเสธดอกผมพูดเสมอว่าทีมต้องมาก่อนตัวเองและนั่นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงกับเรื่องราวแบบนี้แต่ความจริงที่เราต้องยอมรับก็คือในตอนนั้นผมไม่ควรจะลงเล่นเลย หลังจากนั้นลุคชอก็ระบุต่อนะครับว่าซีซั่นที่เพิ่งจบไปนั้นนี่คือซีซั่นที่น่าหงุดหงิดใจที่สุดของเขาแล้วเพราะว่าเขาเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกพอเหมือนจะหายนะครับก็เจ็บอีกครั้งอย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้วและเขาก็ขอโฟกัสไปยังศึกยูโร 2024 กลางเดือนนี้กับทีมแต่เขาก็ทราบดีนะครับว่าไม่ควรจะเร่งกระบวนการมากนักเพราะหากผิดพลาดขึ้นมาอีกครั้งมันจะทำให้อาการบาดเจ็บของเขานั้นยิ่งหนักกว่าเดิมและจะพลาดศึกยูโรในครั้งนี้อย่างแน่นอนด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้ลุคชอได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ในซีซั่นที่เพิ่งจบไปนั้นนี่คือเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจมากที่สุดสำหรับผมแล้วเพราะอาการบาดเจ็บมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งผมก็คิดว่าอาการบาดเจ็บหลายครั้งอาจจะหลีกเลี่ยงได้โดยเฉพาะหลังจากอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงครั้งแรกแต่นั่นก็ไม่เกิดขึ้นและผมต้องพยายาม move on จากมันตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการโฟกัสอย่างเต็มที่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยกลับมาฟิตสมบูรณ์ที่สุดและก็ช่วยทีมชาติอังกฤษเป็นแชมป์ยูโรให้ได้ผมต้องการลงช่วยทีมตั้งแต่นัดแรกเลยแต่ผมก็ไม่อยากเร่งรีบเกินไปนักกับกระบวนการเหล่านี้เมื่อมองตามความจริงผมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากรู้สึกว่ามีอาการบางอย่างโอกาสจะหมดลงทันทีและผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม